สำหรับการตั้งค่าระบบปฏิบัติการให้มีคุณสมบัติ Webserver นะคะ โดยมีขั้นตอนต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เข้าไปที่ This PC ค่ะ หรือ My Computer ของเรานะคะ จากนั้นให้เลือกไปที่ Open Setting ค่ะ เลือกที่ Uninstall or Change a Program นะคะ เมื่อขึ้นหน้าต่างนี้แล้วให้เลือกไปที่ Program and Feature นะคะ เมื่อขึ้นหน้าต่างนี้แล้วให้เลือกไปที่ Turn Windows Filter on or off นะคะ เมื่อขึ้นหน้าต่างนี้แล้วให้เลือกไปที่ Internet Information Service นะคะ ให้ติ๊กถูกตรงกล่องตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกตรงนี้ ให้เลือกตรงที่ ให้เลือก 2 อันนี้คือ Web Manager Tools แล้วก็ OA Web Service นะคะ แล้วก็กดไปที่โอเคเลยค่ะ จากนั้นรอการดาวน์โหลดสักครู่ค่ะ เมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้กดไปที่ Close นะคะ ให้ปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลย จากนั้นให้เข้าไปที่ Control Panel นะคะ เมื่อขึ้นหน้าต่างของ Control Panel แล้วให้เลือกไปที่ Administrative Tools นะคะ จากนั้นให้เลือกไปที่ Internet Information Service IIS Manager นะคะ เมื่อขึ้นหน้าต่างนี้แล้วให้คลิกลูกศรตรงนี้นะคะ จากนั้นคลิกลูกศรหน้าคำว่าซ้าย เดี๋ยวเป็นคลิกอีกครั้ง แล้วให้กดไปที่ Bindings โดยพอร์ตจะมีอยู่ที่ 80 นะคะ ให้แก้ไขเป็น 8080 เพื่อไม่ให้เกิดการชนกันของพอร์ตนะคะ แล้วก็กดโอเค จากนั้นให้กด Close ค่ะ ให้กด Reset อีก Restart อีกครั้ง จากนั้นมาดูว่าไฟล์ของเราอยู่ที่ไหน ให้กดตรงคลิกเข้าไปดูตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ Content View ของไฟล์ของเราจะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นให้กลับไปที่หน้าเดิมค่ะ แล้วกด Restart อีกครั้ง จากนั้นให้กดไปที่ Browse Website นะคะ Browse 8080 นะคะ แล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะคะ ขึ้นบน Google Chrome ของเรานะคะ จะเป็น localhost 8080 นะคะ เมื่อเราต้องการแก้ไขหน้าต่างนี้ให้เข้าไปที่ Word นะคะ เปิด Word ขึ้นมาค่ะ จากนั้นเลือกเปิดค่ะ ให้เปิดที่ไฟล์ของเรานะคะ โดยไฟล์ของเราจะอยู่ที่ Drive C นะคะ ให้เลือกไปที่ Drive C ค่ะ เข้าไปที่ Init Boot นะคะ เข้าไปที่ www root นะคะ จากนั้นให้คลิกตรงไฟล์ของเรานะคะ แล้วก็เปิด ให้แก้ไขข้อมูลตามที่เราต้องการนะคะ จะแทรกรูปภาพนะคะ เข้าไปที่แทรกแล้วก็เลือกรูปภาพได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถเพิ่มข้อมูลได้ตามที่ต้องการนะคะ แล้วก็สามารถปรับได้นะคะ แล้วก็กด save ค่ะ แล้วก็ save บันทึกนะคะ ในกรณีที่ไม่สามารถบันทึกทับได้ ก็ให้ปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลยค่ะ จากนั้นให้เข้าไปที่ This PC อีกครั้งนะคะ ให้เข้าไปที่ Drive C ค่ะ แล้วก็ Init Boot แล้วก็คลิกขวาตรง www root นะคะ เข้าไปที่ Property นะคะ เลือกไปที่ Security นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ User จากนั้นเข้าไปที่ Edit เลือกที่ User อีกครั้ง แล้วก็ให้ติ๊กตรงนี้ให้ครบทุกอันนะคะ แล้วก็กดโอเคได้เลยค่ะ จากนั้นได้เข้าไปที่ www root อีกครั้งนะคะ แล้วก็คลิกขวาตรงไฟล์ Google Chrome ของเราตรงนี้นะคะ คลิกขวา แล้วก็เปิดไปที่ Open with เปิดบนไฟล์ Word นะคะ แล้วก็ลองแก้ไขอีกครั้งหนึ่งค่ะ แทรก แล้วก็ไปที่รูปภาพ โดยรูปภาพของเราจะอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปนะคะ ปรับขนาดตามความต้องการของเราได้เลยค่ะ เพิ่มข้อมูลได้เลยนะคะ ปรับตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ แล้วก็กด save อีกครั้งหนึ่งค่ะ กลับไปที่ Google Chrome ของเราอีกครั้งนะคะ ก็จะเป็นหน้านี้นะคะ แล้วก็กด Reset อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะขึ้นหน้าแรกที่เราแก้ไขหรือว่าสร้างขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ